การร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ก็ไปศึกษาก็พบว่าเพลงนี้เนี่ยแต่งโดยคุณโทมัสเคนในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยเป็นท่อนร้องรับเป็นท่อนสุดท้ายเนี่ยของเพลงจริงๆเพลงเต็มๆอ่ะเป็นเพลงนมัสการสรรเสริญพระเจ้าในโรงเรียนโรงเรียน Winchester College ซึ่งเขาใช้ร้องตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นเนี่ยเป็นการร้องเพลงก็เป็นเพลงยาวๆแล้วก็มีท่อนไฮไลท์นะท่อนสุดท้ายว่าเป็นสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรซึ่งเพลงนี้เนี่ยที่นิยมในหลายๆคริสตจักรตอนร้องเพราะว่าเป็นเพลงที่ประกาศถึงตรีเอกานุภาพชัดเจนมีพระบิดาพระเยซูคริสต์แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็เป็นการประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าดังนั้นหลายคริสตจักรก็เลยมักจะนำมาใช้เพื่อจะร้องเพื่อจบการประชุมให้ดูเหมือนว่าพร้อมจะแยกย้ายไปดำเนินชีวิตอย่างถวายเกียรติแด่พระเจ้าก็เริ่มต้นตั้งแต่นั้นเรื่อยมาแล้วก็ในปัจจุบันเนื่องจากมันเป็นเพลงสมัยโบราณพอคริสตจักรทันสมัยใหม่ๆก็เริ่มไม่ใช้ละบางคนหรือว่าก็ใช้แบบเปลี่ยนทำนองให้มันเร็วขึ้นไม่ช้าเหมือนกับสมัยก่อนก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ดีอันนี้จึงแสดงให้เห็นว่าอ๋อเป็นแค่สมัยนิยมที่เกิดขึ้นแล้วก็เอามาใส่ในคริสตจักรต่างๆซึ่งทำแล้วก็ดูดีสำหรับบางคริสตจักรนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีแต่ถ้าหากเพลงนี้ใส่เข้ามาแล้วมันไม่เหมาะกับคริสตจักรของเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ไม่ต้องมีก็ไม่บาปแต่ว่ามีถ้ามีแล้วมันช่วยให้บรรยากาศดีขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะมีเนื่องจากมันไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์แต่ว่าเป็นการมีบทเพลงหนึ่งไพเราะแล้วก็ความหมายดีเขาก็เลยนิยมมาร้องใช้ร้องตอนท้ายของการประชุมนมัสการในสมัยก่อนแล้วก็เป็นธรรมเนียมเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันครับ